สวัสดีค่ะ Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ The Real Vibe เสียงที่คุณคุ้นเคยนะคะ เสียงนี้จะไม่ปลอบใจคุณค่ะ แต่วันนี้จะเป็นแรงผลักดันให้คุณลุกขึ้น เพราะวันนี้ถึงเวลาที่คุณต้องฟังความจริงนะคะ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันติด เงินมันขาด โอกาสมันเงียบ อย่าเพิ่งก้มหน้า แต่เงยหน้าฟังเสียงนี้ให้จบนะคะ ไม่มีใครเกิดมาแล้วรวยทันทีค่ะ ไม่มีใครอยู่เฉยๆแล้วมีเงินไหลมา ความจริงก็คือจักรวาลจะให้โอกาสกับคนที่ขยับเสมอค่ะ อย่าเสียเวลาบ่นว่าไม่มีโชคนะคะ เพราะทุกคนเนี่ยเกิดมาพร้อมโชค แต่ไม่ใช่ทุกคนที่กล้าใช้มันนะคะ วันนี้คุณใช้เวลาคิดเรื่องปัญหามากกว่าคิดวิธีหาเงินหรือเปล่า คุณเลื่อนมือถือทั้งวัน แต่บอกว่าไม่มีเวลาเปลี่ยนชีวิต ถ้าใช่แบบนี้เนี่ย ขอให้ตาสว่างเลยนะคะ เพราะนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่คุณยังอยู่ที่เดิม ถ้าอยากให้เงินเข้ามา เริ่มลงมือค่ะ อยากโชคดี หยุดพูดว่าคงไม่ใช่เรา อยากมีชีวิตใหม่ งั้นพอได้แล้วนะคะ กับคำว่าเดี๋ยวก่อน เพราะคำว่าเดี๋ยวค่อยทำ มันฆ่าความรวยของคุณทุกวันค่ะ จำไว้นะคะ โชคมันไม่ได้วิ่งเข้าหาใครทั้งนั้นค่ะ มันแค่อยู่กับคนที่พร้อมจะคว้ามันเอาไว้จริงๆ คุณไม่ได้จนนะคะ คุณแค่ยังไม่ลงมือจริงจัง แล้วคุณก็ไม่ได้ดวงตกด้วยค่ะ คุณแค่ใจตกเท่านั้นเอง เงินมันไม่ได้หนีคุณนะคะ มันแค่รอดูอยู่ว่าคุณเนี่ยเอาจริงหรือยัง ถ้าคุณพร้อมเปลี่ยนนะคะ ความมั่งคั่งจะวิ่งเข้าหาคุณแบบไม่หยุดค่ะ และถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้นะคะ นี่คือสัญญาณจากจักรวาลค่ะ จงใช้เสียงนี้เป็นแรงแรกนะคะ ที่ผลักคุณให้ออกจากความเฉื่อยชา อย่าแค่หวังให้มีเงินค่ะ จงใช้ชีวิตเหมือนคนที่คู่ควรกับมันจริงๆนะคะ Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ The Real Vibe เป็นเสียงจริงของจักรวาล ที่ไม่ได้พูดให้คุณรู้สึกดี แต่พูดให้คุณเนี่ยอยากลุกขึ้นเป็นตัวจริงของตัวเองได้แล้วนะคะ แล้วเจอกันตอนหน้าค่ะ ถ้าคุณยังกล้าพอที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ